เป้าหมายที่พระเจ้าให้เราต้องการฤทธิเดช ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ต้องการพลังที่เหนือธรรมชาติ จากสวรรค์จากพระเจ้าเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นพยาน ถึงพระเยซูคริสต์นำคนบาปให้เขามีชื่อจดไว้ในสวรรค์ เป้าหมายเรื่องนี้นะครับ ในกิจการบทที่หนึ่งข้อสี่ถึงห้า เมื่อพระเยซูคริสต์ก่อนเสด็จกลับสู่สวรรค์นั่นเองพระองค์จึงกำชับสาวกของพระองค์นะครับว่าอย่าออกจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้รอคอยนะครับรับพระสัญญาของพระบิดา พระสัญญาของพระบิดาที่จะประทานให้กับสาวกนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ทำไมพระเยซูคริสต์บอกให้สาวกรอคอยครับ เพราะพระองค์รู้นะครับการประกาศข่าวประเสริฐการนำวิญญาณคนให้เชื่อและได้รับความรอดและมีชื่อจดในสวรรค์นั้นเป็นการงานที่เกินความสามารถของมนุษย์ จะทำได้ ท่านคิดว่าท่านมีความสามารถไหมครับนำคนคนหนึ่ง ให้ขึ้นสวรรค์ได้ ได้ไหม เราทำงานหนักส่วนหนึ่งจริง แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นท่านทำไม่ได้ ท่านต้องการฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทำงานในใจของคนที่เชื่อในพระเจ้า การที่ท่านมานั่งและเชื่อในพระเยซูคริสต์นมัสการพระเจ้าจนถึงทุกวันนี้ท่านคิดว่า ท่านมาเองหรือคำพูดของใครหรือคำชักชวนของใครไหมครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของท่าน ทำให้ท่านเชื่อทำให้ท่านพบ และมั่นใจนะครับในพระเจ้า ทำให้เรานั้นแสวงหาและติดตามพระองค์จนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นพระเยซูคริสต์กำชับสาวกนะครับว่าให้คอยรับพระสัญญาคือการรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสตจักรทั้งโลกต้องเข้าใจว่าการประกาศข่าวประเสริฐนำวิญญาณนำคนบาปกลับใจขึ้นสู่สวรรค์นั้นมีชื่ออยู่ในสวรรค์นั้นมันเป็นงานที่ยากและเกินกำลังสติปัญญาความสามารถของมนุษย์ ต่อให้มนุษย์เก่งแค่ไหนนะครับท่านก็ไม่สามารถทำสำเร็จ ต่อให้มีเงินมากแค่ไหนทำสำเร็จไหมครับ สำเร็จไหม ไม่ เงินอาจจะเปิดตาคนได้ ว้าวได้นะ สมมติเราจัดคริสต์มาสนะครับอ่ะปีนี้เราทุ่มทุนเราหาสปอนเซอร์ได้ปีนี้เราใช้งบประมาณสิบล้าน แจกไปเลยนะครับรถไฟฟ้าห้าคัน ว้าวไหม ว้าวไหมครับพวกเราก็ประกาศทั่วเลยนะครับเขตคลองสามวาว่า งานคริสต์มาสของคริสตจักรปีนี้เราจะแจกรถไฟฟ้าห้าคัน ท่านคิดว่าคนมาเยอะแค่หรือน้อย ท่านไม่มีที่จะอยู่นะครับ เมื่อสองสามวันก่อนมีงานหนึ่ง งานบวชนะครับแจกเงินสองแสนคนมาเป็นหลายพันคนเต็มงานอันนี้แจกรถไฟฟ้าห้าคัน ผมว่านะครับผู้อำนวยการเขตก็มาสสก็มาเอาไม่เอาเหรอรถไฟฟ้าเอาไหมครับเอาไหมทั้งเขตมาหมดตำรวจก็มา เพราะอะไร รางวัลเปิดตาคนได้ ว้าวได้นะ แต่เปิดใจเขาไม่ได้ เขาอาจจะจับรางวัลกล่องสุ่ม พระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวโอเค ไม่ใช่กล่องสุ่มพิมพ์ลิพายนะกล่องสุ่มพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวเขาอาจจะจับได้รถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วท่านคิดว่าเขาจะเปิดใจเชื่อพระเยซูคริสต์ไหมครับ ไม่มีทาง ก็เขาได้แล้วไง เห็นภาพไหมครับ เราทำงานของพระเจ้า เต็มที่นะครับ ท่านเปิดใจ เปิดหูเขาได้ให้ฟัง เปิดปากคนก็ได้ด้วย จัดไปเลยนะครับอาหารโต๊ะจีนชั้นเยี่ยม เปิดปากเขากินไหม โหกินอร่อยเลยนะครับของอร่อยที่สุดเอาจาก เชฟอย่างดีนะครับมาจัดเลยโต๊ะจีนร้อยโต๊ะ สมมตินะครับปีนี้พระสิริมีคนสนับสนุนสิบล้านนะครับจัดไปเลย เปิดปากคนไหมเปิดปากคนทั่วคลองสามวานะครับ แต่ท่านเปิดใจเขาได้ไหม กินเสร็จกลับบ้านหมด ทิ้งขยะให้เราเก็บอีกนะ พี่น้องครับ ผมไม่ได้บอกสิ่งนี้ไม่ดี แต่สิ่งสำคัญเราต้องการฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อจะเปิดใจคนให้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า เราอย่าประกาศข่าวประเสริฐด้วยกำลังและสติปัญญาและเงินของมนุษย์ มันอาจจะเปิดตาให้เขาตาโต อาจจะเปิดหูเปิดปากเขาได้นะครับแต่ไม่สามารถเปิดใจของคนได้ นี่คือเหตุผลที่พระเยซูคริสต์บอกกับสาวกนะอย่าออกจากกรุงเยรูซาเล็มให้รอคอยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับสาวกนั่นแหละจะทำงานเลยครับเปิดหัวใจของผู้ฟังให้เขาเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้เอเมน ดังนั้นเป้าหมายนะครับเราต้องรู้นะครับว่า พระเจ้าต้องการให้เรารับฤทธิเดชพระวิญญาณแน่นอน เพื่อจะทำงานประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์เปิดใจผู้คนให้สำเร็จคริสตจักรทั้งโลกเอ๋ยอย่าหลงประเด็นนะครับ ท่านไม่ได้มีฤทธิเดชเพื่อขับผีรักษาโรค แต่ต้องประกาศนำวิญญาณคนให้กลับมา